ฮัลโหล วันนี้นะคะก็สั่ง Goojodoq มาค่ะ อันนี้จะเป็นปากกา Goojodoq Generation 12 นะคะ คือเราจะดูตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แกะออกมาตรงนี้เลย แกะออกมาแบบนี้เลย ใช่ค่ะ เปิดมาหน้าแรกเราก็จะเจอกับอันนี้ค่ะ ก็คือถุง อันนี้คือเป็นซองใส่ปากกา อันนี้คือซองใส่ปากกา ถัดมาก็จะเป็นพวกคู่มือ ตัวปากกานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะตัวปากกา มองเห็นไหมคะนี้ นี่นะคะ แตะสองครั้ง แตะสองครั้งเพื่อเปิดนะคะ จะเห็นไฟที่ขึ้นตรงนี้นะคะ แตะอีกหนึ่งครั้ง แตะอีกสองครั้งเพื่อปิดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นไฟ แตะอีก เสร็จแล้วนะคะ นี่คือตัวปากกาของเรา โอเคค่ะ ใส่ได้พอดีเลยนะคะ ใส่ได้พอดีเลย พอเวลาเอาออกมาใช่ไหมคะก็ดึงออกมาได้เลย ต่อไปอันนี้จะเป็นตัวชาร์จนะคะ คือเป็นให้มาแค่อะแดปเตอร์ USB A เวลาชาร์จเราก็จะชาร์จลงแบบนี้ อันนี้นะคะเป็นแม่เหล็กดูดแบบนี้ อันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหัวที่เขาแถมมาให้นะคะ อีกหนึ่งอัน นี่ก็คือหัวที่เขาแถมมาให้ แต่ว่าเราก็จะยังไม่ใช้ ส่วนนี่ก็เป็นหัวที่เรา นี่ก็เป็นหัวที่เราสั่งมาเพิ่ม อีกหนึ่งหัว หนึ่งหัวเช่นกัน คือเราสามารถเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนหัวปากกาโดยการ เราจะเปลี่ยนหัวปากกาโดยการหมุนไปด้านซ้ายนะคะ หมุน หมุนออกไปอย่างเงี้ย เสร็จแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือนี่คือข้างในก็คือเราสามารถเปลี่ยนหัวได้เลย หรือใช้หัว Apple แท้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ คือเปิดไฟจะเห็นว่ามีไฟตรงนี้นะคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า บ๊ายบาย